อืม อยากกินไส้กรอกบ่แนวนี่ โอ้ยอยากกินไส้กรอกเลิกงานเราก็ซื้อไส้กรอกมาฝาก นี่อยากกินอยู่ดอกผู้ละสองสามลูกก็พอเนาะเด้ออยากกินไส้กรอกเดี๋ยวพอซิมจักอันก่อนเด้อ อืม แซ่บตัวนี่ อืม เอาลูกหนึ่ง อืมลูกหนึ่ง อืมตาบอดลูกหนึ่งนี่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 อืม บ่เห็นบ่โอ้ตาบอดบ่เห็น อืม อืมให้พ่อกินลูกหนึ่ง เดี๋ยวพ่อเอาพริกเลยก่อนกินเนื้อพริกหน่วยใหญ่จังแซ่บ อืม อืมอืมอืม อืมตาบอดบ่เห็นหุ่ง อืม พริกหน่วยใหญ่ๆจังแซ่บ อืม อืมไส้กรอกเอาอืมอืม อืม อืม อืมนี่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 อืม ลูกสุดท้ายพอกิน อืม พริกขี้หนู อืม เผ็ดคักพริกขี้หนูเผ็ดคัก เบิดซ้ำ